เอาเรามาพูดถึงเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นมานะฮะเป็นความน่ากลัวของการผิดศีลการผิดเรื่องกฎระเบียบต่างๆนะฮะของศิลปินไอดอลนะครับไม่ว่าจะเป็นของเกาหลีด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งญี่ปุ่นนะฮะขอเริ่มที่เริ่มต้นที่ญี่ปุ่นก่อนนะครับอัปเดตเรื่องการครอบครองกัญชานะครับล่าสุดคุกหนึ่งปีนะฮะแต่ว่ารอลงอาญานะครับของ Yusuke Iseya นะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปอัปเดตกันครับ ศาลญี่ปุ่นนะครับล่าสุดตัดสินจำคุกนะฮะ Yusuke Iseya ครับดารารุ่นใหญ่วัย สี่สิบสี่ ปีครับเป็นเวลา หนึ่ง ปี แต่ให้รอลงอาญา สาม ปีนะครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยยอมรับสารภาพผิดในคดีมียาเสพติดต้องห้ามไว้ในครอบครองถัดจากเมื่อเดือนกันยายนครับถูกรวบตัวพร้อมกัญชานะฮะรวมกว่า สิบสาม กรัมนะครับที่บ้านพักในกรุงโตเกียวทั้งนี้ครับข่าวระบุว่าศาลตัดสินโทษจำคุก หนึ่ง ปีนะครับเนื่องจากตัวดาราดังเนี่ยใช้ยาเสพติดชนิดนี้เป็นประจำมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปีนะครับขณะที่ทนายความนะครับระบุว่า Yusuke Iseya นะครับสูบกัญชาเพื่อผ่อนคลายความเครียดครับโดยเฉพาะในช่วงที่ต้องล็อกดาวน์อยู่บ้านจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ระบาดนั่นเองครับ